สวัสดีครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องสุผู้สุคนนะผม มื้อนี้พ้อกันอีกแล้วครับผม กับเดี่ยวน้อยซอยเดิม Channel นะครับผม มื้อนี้สิพามากินก้อยขมเด้อพี่น้องเด้อ มื้อนี้ได้หลายอย่างพี่น้อง มื้อนี้ได้หลายอย่าง <laughs> ได้ผักหลายอย่างอ่ะอันนี้ผักกาดหินบ่บ้านเฮาเอิ้นผักกาดหินไหนบุ อันนี้ก็สิเป็นโหระพา อันนี้ก็สิเป็นบักถั่ว อันนี้ก็สิเป็นผักกาดขาวในน้ำผัก <laughs> เมนูผักเมนูผักพี่น้องกะได้ก้อยขมแซ่บๆพี่น้องมื้อนี้ได้คิดอยากกินได้คลิปได้ซอยจุซอยจุพี่น้องคันครบร้อยคนเดี๋ยวผมสิซอยจุให้เบิ่งเด้อว่าเดี่ยวน้อยสิกินเป็นตาแซ่บหรือจั่งใดนะพี่น้องเนาะอ่ะจัดจานมื้อนี้ก็สิอยู่ได้ประมาณนี้เด้อพี่น้อง คลิปที่แล้วก็เสียงบ่ตรงกับภาพอีกคือเก่าแต่คลิปนี้ผมลองไมค์ลองหยังเบิ่งแล้ว มันก็สิตรงอยู่ ลองเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ ผมก็ผมก็พยายามว่ามันคือแดงแท้วะเออมันคือคล้ำแท้วะอ่ะพี่น้อง ผมก็สิพยายามให้มันดูดีที่สุด <laughs> สิพยายามเด้อพี่น้องพี่น้องเบิ่งโอ้เนื้อซี้นอ่ะบ่เว้าหลายยายห่างนะผู้ใดเข้ามารับชมคลิปนี้แล้วก็ขอให้มีความสุขความเจริญเด้อพี่น้อง สมดังปรารถนาทุกสิ่งทุกอย่างนะครับผมเอาไว้นี้นะครับวันนี้เอาพอใช้แล้วแล้วว่ากัน <laughs> ให้พี่น้องมีความสุขความเจริญเด้อพี่น้องอ่ะคิดสิ่งใดก็ให้ได้สิ่งนั้นเด้อพี่น้องมื้อนี้ได้เมนูก้อยขมพี่น้องเอาแซ่บๆมาให้พี่น้องได้เบิ่งเอาคำแรกโอ้โอ้โอ้มันจะฝ่าวคำใหญ่เนาะพี่น้องเนาะหาซีนหยาบเยอะจังไดอืมอืมขมอืมอยู่ในห้องเสียงมันก็สิก้องๆเด้อพี่น้องเด้ออืมเข้ากับติดมือพี่น้อง อืม คุณลองอย่างนี้มา แซ่บเสย คืออยาก อืม อืม ผัก อยากคืออยากกินอยู่ผักไง บ้านผมเอิ้นผักกาดหินบ่ ผักกาด โอ้ข้าวเหนียวพี่น้อง สมซื่อสมซื่อ อืม คลิปนี้พามาหน้าให้เสียง ตรงกับภาพแน่เด้อพี่น้อง อืม อืมขอจิ้มมึง ภาวนาให้เสียงตรงกับภาพเด้อคลิปนี้ ขออนุญาตใส่มือเด้อพี่น้องเด้อ อืม มันละผ้าเนี่ย แต่กี้ผมกินมาอะไรเนี่ยผมว่ามันเหม็นมันขิว อันเนี้ย <coughs> ผมเลยมาหัดกิน อยู่ร้านก๋วยเตี๋ยวไก่ โอ้แซ่บเสยว่ะเข้ากันบัดนี้ก็เลยกินมาตลอดเลยหอมบัดเนี่ย โอ้ย ก้อยเนื้อดีๆเด้พี่น้อง บ่มีตับจักเม็ด ลอง อืม อืม ผักกรอบ ลาบก็ขมได้ใจครับ อุ้ย อืม ผักนี่พี่น้อง ผมมัก เอาไปลวกนะอืม สุดยอดเลย ยอดมันสิหวาน แซ่บ โอ้เผ็ดเฉย อืม อืม แซ่บ แซ่บเฉยมาเนี่ย โอ้ย ข้าวเหนียว สมว่า ข้าวเหนียว โอ้ยรอยเลือดพี่น้องเลือดแดงๆ คำยังไงโอ้พี่น้อง เพื่อพี่เพื่อน้องคำนี้ อืม แต่มาพักอ่ะ มันกรอบดี มันขึ้นดังดี ผมจำบ่ผิดก็สิแม่นผักกาดบ้านผมนะผมบ่รู้จักชื่อว่าจั่งใด ลืม ผักกาดนี่แหละติ อยากจะกินในซ้ำนี่แหละพี่น้อง หิวก็กินในซ้ำนี่แหละ อืม อืม โอ้คลิปนี้ เผ็ดจุดจาน จี๊ดจ๊าด มีบักพริกน้อยอีกน้อยเนาะพี่น้องเนาะ แซ่บเลย <laughs> แต่ซ้ำนี่กับเผ็ดไว้ฮะ เขาก็เสียมเนาะแนวมันบ่มีเอาหาดีดี <laughs> แต่ถือว่า ผักหลายมื้อนี้ พ่องกระ <laughs> พ่องกาดขาวโอ้ยผักอันนี้บ่ได้กินทำ บ่ว่าเนาะ ขออนุญาตกินน้ำก่อนเด้อพี่น้องเด้ออืม ติดแจ่ว อืม มีเช็ดชูเด้อคลิปนี้ <laughs> ขออนุญาตเช็ดแขว อ่ะเอาแล้วนะครับพี่น้องกะ โอ้เลิก ขอตัวขอไปเด้อ <laughs> กินอิ่มแล้วมันสิเออใช่ไหมอ่ะเนาะพี่น้องมื้อนี้ก็ได้ คลิป มาฝากพี่ต่อน้องคือเก่าเป็นก้อยขมนะพี่น้องมื้อนี้ก้อยขมแซ่บๆนะครับ ขออนุญาต ใส่มือตะต้นคลิปพุ่นล่ะเนาะพี่น้องเนาะได้มาแซ่บๆนำกันผู้ใดมีกับข้าวกับปลาก็เอามาแซ่บๆกับเดี่ยวน้อยซอยเดิม Channel ได้เด้อพี่น้องเด้อ นะเดี่ยวน้อยก็สิพยายามเฮ็ดคลิปให้ดีที่สุด <coughs> ขอบคุณพี่น้องทุกๆคนเด้อที่เข้ามาเบิ่งที่เข้ามารับชมที่เข้ามาคอมเมนต์ ที่เข้ามาเพิ่มอ่า ซับสไครบ์ให้เดี่ยวน้อยเนาะพี่น้องเนาะอืม เดี่ยวน้อยก็เว้าบ่เก่งบ่ปานใด ก็ สิศึกษาไปเรื่อยๆเด้อพี่น้องก็ผมก็สิอยู่ได้ญ้อนพี่ญ้อนน้อง เอฟ ซี ผมทุกๆคนนี่แหละเนาะพี่น้องเนาะก็คลิปนี้ เดี๋ยวมากินก้อยขมให้พี่น้องได้เบิ่งแซ่บๆหากับข้าวกับปลามาแซ่บๆกับเดี่ยวน้อยซอยเดิมเด้อพี่น้องเด้อ อ่าผิด <coughs> ประการใดก็ขอโทษขออภัย กินหมูม่ามหรือจั่งใดพี่น้องบ่กินดิบก็ขอโทษขออภัยเด้อพี่น้องเด้ออ่ะคลิปนี้ก็มาแซ่บๆให้พี่น้องได้เบิ่งเนาะผู้ใดเข้ามารับชม คลิปนี้แล้วก็ขอให้พี่น้องมีความสุขความเจริญเด้อพี่น้องเด้อสมดังปรารถนาทุกสิ่งทุกอย่างสม ดังใจปองเด้อ <laughs> เนาะ เดี่ยวน้อยก็ขอฝากช่องนี้เด้อครับช่องเดี่ยวน้อยซอยเดิม Channel นะครับผมก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อ เป็นกำลังใจให้เดี่ยวน้อยนำแน่เด้อพี่น้อง เนาะเดี่ยวน้อยก็บ่มีหยังมากมายนะครับผมนอกจากคำว่าขอบคุณครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับผม